ไม่มีใครสอนเราตรงๆว่าชีวิตสามารถเปลี่ยนได้โดยไม่ต้องประกาศให้โลกรู้ เราถูกปลูกฝังให้เชื่อว่าความสำเร็จต้องเสียงดัง ต้องมีคนเห็น ต้องมีคนยอมรับ แต่ความจริงที่เงียบกว่านั้นคือ ชีวิตของคนที่ไปได้ไกลจริง ๆ มักถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาที่ไม่มีใครสนใจเลย ไม่มีไลค์ ไม่มีคำชม ไม่มีคนถามไถ่ มีแค่ตัวเขาเองกับการตัดสินใจเล็กๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในวันที่ดูเหมือนไม่มีความหมาย การสร้างตัวแบบเงียบๆ ไม่ใช่การหนีโลก ไม่ใช่การยอมแพ้ และไม่ใช่การใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมาย แต่มันคือการเลือกเก็บพลังกลับมาอยู่กับตัวเอง เลือกหยุดอธิบาย เลือกไม่แข่งกับใคร และเลือกเติบโตในจังหวะของตัวเอง ท่ามกลางโลกที่เร่งให้ทุกคนรีบดัง รีบรวย และรีบสำเร็จ จนลืมถามตัวเองว่าแท้จริงแล้วกำลังวิ่งไปทางไหน คนจำนวนมากเหนื่อยไม่ใช่เพราะทำงานหนักเกินไป แต่เพราะใช้พลังไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็น อธิบายตัวเองให้คนที่ไม่ฟัง เปรียบเทียบชีวิตกับคนที่ไม่รู้จัก และไล่ตามความสำเร็จที่ไม่เคยนิยามด้วยหัวใจตัวเอง การสร้างตัวแบบเงียบๆ คือการหยุดวงจรเหล่านั้น แล้วหันกลับมาทำสิ่งพื้นฐานที่สุดให้มั่นคง ชีวิตอาจดูไม่หวือหวาในสายตาคนอื่น แต่ภายในกำลังเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ทั้งหมด podcast ตอนนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อปลุกใจชั่วคราว และไม่ได้สัญญาว่าคุณจะเปลี่ยนชีวิตได้ในข้ามคืน แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อคนที่เหนื่อยกับการวิ่งแข่ง คนที่อยากเติบโตจริง แต่ไม่อยากเสียงดัง และคนที่เข้าใจแล้วว่าชีวิตที่มั่นคง ไม่ได้เริ่มจากการเร่ง แต่เริ่มจากการนิ่ง นี่คือ 10 วิธีที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณแบบเงียบๆ แต่มันทรงพลัง และจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ในระยะยาว ข้อที่ 1 การตื่นให้เช้ากว่าที่เคยเล็กน้อย อาจฟังดูเป็นเรื่องธรรมดาเกินกว่าจะเปลี่ยนชีวิตใครได้ แต่ความจริงแล้วมันคือการตัดสินใจที่ทรงพลังมากที่สุดอย่างหนึ่ง เพราะมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนเวลา แต่คือการเปลี่ยนสถานะของชีวิต จากคนที่ถูกวันลากไปเป็นคนที่เลือกนำวันของตัวเอง ช่วงเช้าคือเวลาที่โลกยังไม่เรียกร้องอะไรจากคุณ ยังไม่มีข้อความ ยังไม่มีเสียง ยังไม่มีปัญหาของคนอื่น เข้ามาแทรกและความเงียบในช่วงเวลานี้เอง ที่เปิดพื้นที่ให้คุณได้กลับมาเป็นเจ้าของตัวเองอีกครั้ง คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบตื่นขึ้นมาแล้วรีบรับมือกับโลก มือคว้าโทรศัพท์ สมองถูกดึงเข้าไปในข่าว ความคาดหวัง และปัญหาที่ไม่ใช่ของตัวเองตั้งแต่ยังไม่ลุกจากเตียง แต่คนที่เลือกตื่นเร็วขึ้นวันละนิดกำลังทำสิ่งตรงกันข้าม พวกเขาเลือกเริ่มต้นวันด้วยความนิ่งก่อนจะยอมให้โลกเข้ามา ช่วงเวลาเพียงไม่กี่นาทีนี้อาจดูเล็กน้อย แต่เมื่อสะสมไปเรื่อยๆ มันจะกลายเป็นความได้เปรียบที่คนอื่นไม่รู้ตัว การตื่นเช้าไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำอะไรยิ่งใหญ่ ไม่ต้องออกกำลังกายหนัก ไม่ต้องอ่านหนังสือเล่มหนา และไม่ต้องมีตารางชีวิตสมบูรณ์แบบ แค่ได้นั่งเงียบๆ คิดถึงทิศทางชีวิต วางแผนคร่าวๆ หรือถามตัวเองสักคำถามว่าวันนี้อะไรคือสิ่งสำคัญจริงๆ ก็เพียงพอแล้ว เพราะคนที่ชนะในชีวิตไม่ได้ชนะเพราะทำมากกว่า แต่ชนะเพราะเลือกทำถูกในเวลาที่ใช่ ทุกเช้าที่คุณตื่นเร็วขึ้น คือการฝึกวินัยแบบเงียบๆ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครปรบมือ และไม่มีใครรู้ว่าคุณต้องฝืนแค่ไหน แต่การฝืนเล็กๆ เหล่านี้กำลังสอนให้คุณเชื่อใจตัวเองมากขึ้น สอนให้คุณรู้ว่าคุณสามารถสัญญากับตัวเองและทำตามนั้นได้จริง และความเชื่อใจตัวเองนี่แหละ ที่เป็นรากฐานของความสำเร็จทุกอย่างในชีวิต เมื่อคุณชนะตอนเช้า คุณไม่ได้ชนะใคร แต่คุณชนะความลังเล ความขี้เกียจ และเสียงในหัวที่เคยบอกว่าคุณทำไม่ได้ และชัยชนะเล็กๆ แบบนี้จะส่งผลต่อทั้งวัน คุณจะตัดสินใจได้ดีขึ้น ใจเย็นขึ้น และไม่ถูกอารมณ์พาไปง่ายๆ เพราะคุณเริ่มต้นวันด้วยการเป็นฝ่ายเลือก ไม่ใช่ฝ่ายถูกเลือก ไม่มีใครรู้ว่าคุณเริ่มต้นวันอย่างไร และนั่นแหละคือความสวยงามของมัน เพราะการเปลี่ยนชีวิตที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องมีพยาน มันต้องการแค่คุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง แล้วเลือกจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นเล็กน้อยจากเมื่อวาน และทำแบบนั้นซ้ำไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเมื่อคนอื่นเริ่มสังเกตเห็นว่าชีวิตคุณเปลี่ยนไป คุณจะรู้ดีว่าทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น ตั้งแต่เช้าที่เงียบที่สุดเหล่านั้นเอง ข้อที่ 2 การฝึกทักษะเดี่ยวให้ลึก แทนการกระจายพลังไปทุกทาง คือการตัดสินใจที่สวนกระแสโลกอย่างแท้จริง เพราะโลกสมัยนี้กำลังเร่งให้ทุกคนเป็นทุกอย่างพร้อมกัน ต้องรู้หลายเรื่อง ต้องทำได้หลายอย่าง ต้องตามให้ทันทุกเทรนด์ และต้องกลัวตลอดเวลาว่าถ้าไม่รีบเรียนไม่รีบลอง จะตกขบวน แต่ความจริงที่ไม่มีใครพูดดัง ๆ คือ การกระจายพลังไปทุกทางทำให้คนส่วนใหญ่เก่งพอแค่เริ่ม แต่ไม่ลึกพอจะไปให้สุดสักทาง คนจำนวนมากใช้ชีวิตแบบเปลี่ยนเป้าหมายบ่อย เปลี่ยนทักษะบ่อย และเปลี่ยนความหวังบ่อย เพราะช่วงแรกของทุกอย่างมันดูตื่นเต้น มีแรง มีไฟ และมีภาพฝัน แต่พอความยากเริ่มมา พอความก้าวหน้าช้าลง พอไม่มีใครชม ไม่มีใครสนใจ ก็เริ่มลังเลว่าเส้นทางนี้ใช่หรือไม่ แล้วก็ย้ายไปเริ่มใหม่ที่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง วนซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนเวลาผ่านไปหลายปี แต่ตำแหน่งชีวิตแทบไม่ขยับ การเลือกฝึกทักษะเดียวให้ลึกคือการยอมรับความจริงข้อหนึ่งว่า ช่วงแรกคุณจะดูช้ากว่าคนอื่น คุณจะไม่เด่น คุณจะไม่มีอะไรให้เอาไปอวด และคุณอาจรู้สึกว่าตัวเองกำลังเสียเวลาอยู่กับสิ่งที่ยังไม่ให้ผลลัพธ์ แต่ในความเงียบนั้น คุณกำลังสร้างรากฐานที่แข็งแรงกว่าที่ใครมองเห็น การฝึกซ้ำในวันที่ไม่น่าสนใจ คือสิ่งที่คัดกรองคนออกจากเส้นทางนี้โดยอัตโนมัติ คนที่ขุดหลุมเดี่ยวลึกพอ จะเริ่มเห็นรายละเอียดที่คนอื่นไม่เห็น จะเริ่มเข้าใจปัญหาในระดับที่คนทั่วไปไม่เคยเจอ และจะเริ่มมีวิธีคิดที่แตกต่างจากคนที่แค่ผ่านๆมา ความเชี่ยวชาญไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์ แต่มาจากการอยู่กับเรื่องเดิมนานพอจนคุณรู้ว่ามันพังตรงไหน มันติดขัดตรงไหน และควรแก้อย่างไร ช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดของการฝึกทักษะ คือช่วงที่คุณเก่งขึ้นจริง แต่ยังไม่เก่งพอให้ใครยอมรับ นั่นคือจุดที่คนส่วนใหญ่เลิก เพราะมันไม่ตื่นเต้นเหมือนวันแรก และไม่คุ้มค่าเหมือนวันที่มีผลลัพธ์แล้ว แต่ถ้าคุณผ่านช่วงนี้ไปได้ คุณจะเข้าใกล้จุดที่คนอื่นแทนคุณไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัว เมื่อคุณลึกพอ โลกจะเริ่มเข้ามาหาคุณเอง คุณจะไม่ต้องตะโกนบอกว่าเก่งอะไร เพราะผลงานจะพูดแทนคุณ คนจะเริ่มมาขอคำแนะนำ ขอความช่วยเหลือ หรือขอให้คุณทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ และจุดนี้เองที่คุณจะเข้าใจว่าการเลือกทักษะเดียวในวันนั้น ไม่ได้ทำให้คุณพลาดโอกาส แต่ทำให้คุณกลายเป็นโอกาสของคนอื่น การฝึกทักษะเดียวให้ลึก ยังสอนให้คุณอดทนกับความน่าเบื่อ อดทนกับความไม่แน่ใจ และอดทนกับความเงียบ ซึ่งเป็นทักษะชีวิตที่สำคัญไม่แพ้ ตัวทักษะเอง เพราะชีวิตจริงไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่เริ่มเร็ว แต่ให้รางวัลกับคนที่อยู่ได้นาน วันหนึ่งเมื่อคุณมองย้อนกลับมา คุณจะเห็นว่าความช้าที่คุณเคยกลัว คือความเร็วในระยะยาว ความเงียบที่คุณเคยทน คือเกราะป้องกันที่ทำให้คุณไม่หลงทาง และการไม่ประกาศตัว คือเหตุผลที่คุณเติบโตได้โดยไม่ถูกกดดันจากสายตาคนอื่น สุดท้ายคนที่มีคุณค่าที่สุดในโลกที่เสียงดัง ไม่ใช่คนที่รู้ทุกอย่าง แต่คือคนที่รู้ลึกในสิ่งเดียว และรู้จักตัวเองดี พอจะไม่ละทิ้งมันกลางทางแม้ในวันที่ไม่มีใครสนใจ และนั่นแหละคือพลังเงียบที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ข้อที่ 3 การเก็บเงินแบบเงียบๆ โดยไม่อวดไม่เล่าเป้าหมายให้ใครฟัง คือการสร้างเกราะป้องกันชีวิตที่แข็งแรงที่สุดอย่างหนึ่ง เพราะเงินไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่มันคือระยะห่างระหว่างคุณกับความกลัว การไม่มีเงินไม่ได้ทำให้ชีวิตพังทันที แต่มันทำให้คุณต้องยอมในสิ่งที่ไม่ควรยอม ต้องทนในสิ่งที่ไม่ควรทน และต้องเลือกทางที่ไม่ใช่เพราะไม่มีทางเลือกอื่น โลกสมัยนี้ทำให้การเงินกลายเป็นเรื่องโชว์ ยอดรายได้ กลยุทธ์รวยเร็ว และภาพลักษณ์ของความสำเร็จถูกวางไว้ตรงหน้าเราทุกวัน จนหลายคนเผลอใช้เงินเพื่อพิสูจน์ตัวเอง แทนที่จะใช้เงินเพื่อปกป้องตัวเอง การเก็บเงินแบบเงียบๆ คือการเลือกไม่เล่นเกมนั้น เลือกไม่เปรียบเทียบ และเลือกไม่เอาความมั่นคงของชีวิตไปฝากไว้กับสายตาของคนอื่น การไม่เล่าเป้าหมายทางการเงินให้ใครฟังไม่ใช่เพราะกลัวอิจฉา แต่เพราะคุณกำลังสร้างบางอย่างที่ต้องการสมาธิและวินัยสูง เป้าหมายที่ถูกพูดบ่อยเกินไปมักกลายเป็นแรงกดดัน และทำให้เรารู้สึกเหมือนได้ทำสำเร็จทั้งที่ยังไม่ถึงไหน การเก็บเงียบ คือการให้ผลลัพธ์ได้ทำหน้าที่ของมันในเวลาที่เหมาะสม เงินไม่ได้เปลี่ยนชีวิตคุณในวันที่ยอดบัญชีเพิ่มขึ้นมาก แต่เปลี่ยนในวันที่คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องรีบ ไม่จำเป็นต้องเอาใจใคร และไม่จำเป็นต้องเลือก เพราะความกลัวความมั่นคงเล็กๆ ที่ค่อยๆสะสมทำให้คุณกล้าปฏิเสธงานที่ไม่เคารพคุณ กล้าเดินออกจากสถานการณ์ที่ทำร้ายใจ และกล้าเลือกทางที่สอดคล้องกับคุณค่าของตัวเองมากขึ้น การเก็บเงินแบบเงียบๆยังสอนให้คุณอดทนกับความอยากในระยะสั้น เพื่อแลกกับอิสระในระยะยาว ทุกครั้งที่คุณเลือกไม่ใช่ คุณไม่ได้เสียอะไรไป แต่คุณกำลังซื้อความสงบในอนาคต ความสงบที่ไม่ต้องกังวลทุกการตัดสินใจ และไม่ต้องสั่นไหวกับความไม่แน่นอนเล็กๆ น้อยๆ ของชีวิต เมื่อคุณรู้ว่าตัวเองมีฐานรองรับอยู่ข้างหลัง การตัดสินใจของคุณจะนิ่งขึ้น คำพูดของคุณจะน้อยลง และการเคลื่อนไหวของคุณจะชัดขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายว่าทำไมไม่รีบ ทำไมไม่เหมือนคนอื่น เพราะลึกๆ คุณรู้ดีว่าคุณไม่ได้ยืนอยู่บนพื้นบางๆ เหมือนเดิมอีกแล้ว ไม่มีใครเห็นวินัยทางการเงินในวันที่คุณปฏิเสธการใช้จ่าย ไม่มีใครรู้ว่าคุณอดอะไรไปบ้าง และนั่นแหละคือเหตุผลที่มันทรงพลัง เพราะความมั่นใจที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่คนอื่นเห็น แต่มาจากความรู้สึกภายในว่าต่อให้โลกสั่น คุณก็ยังยืนอยู่ได้ สุดท้ายเงินอาจไม่ทำให้คุณมีความสุขตลอดเวลา แต่การมีเงินพอจะทำให้คุณไม่ต้องทุกข์กับเรื่องเดิมซ้ำๆ และเมื่อชีวิตไม่ต้องแก้ปัญหาเดิมซ้ำๆ พลังทั้งหมดของคุณจะถูกส่งไปสร้างอนาคตได้เต็มที่ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมการเก็บเงินแบบเงียบๆ จึงเปลี่ยนชีวิตได้จริง แม้ไม่มีใครรู้เลยว่าคุณเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ข้อที่ 4 การลดการอธิบายตัวเองให้คนอื่นฟัง คือการคืนอำนาจให้ชีวิตในแบบที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ตัวว่าตัวเองทำหายไป เพราะตั้งแต่โตมา เราถูกสอนให้ต้องอธิบายต้องชี้แจง ต้องทำให้คนอื่นเข้าใจ ว่าทำไมเราคิดแบบนี้ทำไมเราเลือกแบบนี้ และทำไมเรายังไม่เหมือนที่คนอื่นคาดหวัง แต่ความจริงคือ ไม่ใช่ทุกคนที่ต้องเข้าใจ และไม่ใช่ทุกความเข้าใจผิดที่ควรแลกด้วยพลังชีวิตของเรา คนจำนวนมากเหนื่อยไม่ใช่เพราะทำงานหนัก แต่เพราะใช้พลังไปกับการอธิบายตัวเอง ให้คนที่ไม่ได้ตั้งใจฟัง พยายามพิสูจน์คุณค่าให้คนที่ไม่ได้มีอำนาจกำหนดคุณค่าเหล่านั้น และยอมให้คำพูดของคนอื่นดึงเราออกจากเส้นทางที่เราเลือกเอง การอธิบายมากเกินไปทำให้เราห่างจากตัวเอง และใกล้กับความคาดหวังของคนอื่นมากขึ้น โดยไม่รู้ตัว การลดการอธิบายไม่ได้แปลว่าคุณหยิ่งไม่สุภาพ หรือไม่แคร์ใคร แต่มันคือการเลือกใช้พลังอย่างมีสติ คุณเริ่มแยกออกว่า เรื่องไหนควรอธิบาย เพราะมีคุณค่า และเรื่องไหนควรปล่อยผ่าน เพราะไม่มีวันจบ คนที่นิ่งขึ้นมักไม่ได้แพ้การถกเถียง แต่เลือกไม่เข้าไปในสนามที่ไม่มีวันชนะ ทุกครั้งที่คุณไม่รีบตอบ ไม่รีบแก้ตัว และไม่รีบอธิบาย คุณกำลังฝึกความมั่นคงภายใน เพราะความมั่นคงจริงไม่ได้มาจากการที่ทุกคนเข้าใจคุณ แต่มาจากการที่คุณเข้าใจตัวเองดี พอจะไม่สั่นไหวกับเสียงรอบข้าง เมื่อคุณไม่ต้องรีบพิสูจน์ คุณจะเริ่มมีพื้นที่ให้คิด มีพื้นที่ให้เลือก และมีพื้นที่ให้เดินช้าลงในแบบของตัวเอง คนที่มั่นคงจริง มักไม่เสียงดัง เพราะเขารู้ว่าผลลัพธ์จะพูดแทนเขาเองในเวลาที่เหมาะสม เขาไม่จำเป็นต้องอธิบายว่ากำลังทำอะไร หรือกำลังจะไปไหน เพราะเส้นทางนั้นชัดเจนอยู่ในใจแล้ว และเมื่อเวลาผ่านไป สิ่งที่เขาทำจะค่อยๆ ปรากฏออกมาอย่างชัดเจน โดยไม่ต้องใช้คำพูดแม้แต่ประโยคเดียว การลดการอธิบายยังช่วยให้คุณมองเห็นชัดขึ้นว่า ใครคือคนที่ควรอยู่ในชีวิตคุณ เพราะคนที่เข้าใจคุณจริง ไม่ต้องการคำอธิบายยาวๆ และคนที่ไม่เข้าใจ ต่อให้อธิบายแค่ไหนก็ไม่เข้าใจอยู่ดี เมื่อคุณหยุดอธิบาย คุณจะหยุดพยายามเอาชนะใจทุกคน และเริ่มเลือกเก็บพลังไว้กับคนที่สำคัญจริง ๆ ในโลกที่ทุกคนรีบแสดงความคิดเห็น รีบตอบโต้ และรีบปกป้องตัวเอง ความเงียบกลายเป็นพลังรูปแบบใหม่ พลังที่ทำให้คุณไม่ถูกลากเข้าไปในความวุ่นวายที่ไม่จำเป็น และพลังที่ทำให้คุณรักษาทิศทางชีวิตไว้ได้ แม้เสียงรอบข้างจะดังแค่ไหนก็ตาม สุดท้าย การลดการอธิบายตัวเองไม่ได้ทำให้คุณเสียตัวตน แต่มันทำให้ตัวตนของคุณชัดขึ้น เพราะเมื่อคุณไม่ต้องใช้คำพูดพิสูจน์ คุณจะปล่อยให้การกระทำความสม่ำเสมอและผลลัพธ์ระยะยาวทำหน้าที่แทน และในวันที่คนอื่นเริ่มเข้าใจ คุณอาจไม่รู้สึกจำเป็นต้องอธิบายอะไรอีกต่อไปแล้ว ข้อที่ 5 การเติมสิ่งดีๆ ให้สมองทุกวันแม้เพียงเล็กน้อย คือการเปลี่ยนชีวิตในระดับรากลึกที่สุด เพราะก่อนที่ชีวิตของใครสักคนจะเปลี่ยนได้จริง สิ่งแรกที่ต้องเปลี่ยนไม่ใช่รายได้ ไม่ใช่สภาพแวดล้อม และไม่ใช่โอกาส แต่คือวิธีคิด โลกภายนอกของคุณ จะไม่มีวันเติบโตไปไกลกว่าขอบเขตของความคิดภายใน และความคิดเหล่านั้นถูกสร้างขึ้นจากสิ่งที่คุณเสพซ้ำๆในแต่ละวัน โดยที่คุณแทบไม่รู้ตัว คนจำนวนมากใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางข้อมูลตลอดเวลา แต่กลับไม่ได้เรียนรู้อะไรจริง ๆ เพราะสิ่งที่เข้าไปในสมองส่วนใหญ่คือข่าวที่ทำให้กลัว เรื่องที่ทำให้โกรธ และคอนเทนต์ที่ทำให้เปรียบเทียบ เมื่อคุณปล่อยให้สมองถูกหล่อหลอมด้วยสิ่งเหล่านี้ทุกวัน ความคิดของคุณก็จะค่อยๆ กลายเป็นแบบนั้นโดยอัตโนมัติ มองโลกในมุมแคบ ตัดสินใจด้วยอารมณ์ และเหนื่อยกับชีวิต โดยไม่รู้ว่าต้นตอมาจากไหน การเติมสิ่งดีๆ ให้สมองไม่ได้หมายถึงการอ่านหนังสือหนักๆ หรือเรียนรู้ตลอดทั้งวัน แค่เลือกสิ่งที่คุณเสพในช่วงเวลาสั้นๆ ให้มีคุณภาพมากขึ้น เลือกฟังเสียงที่ทำให้คุณคิด เลือกอ่านเนื้อหาที่ทำให้คุณเติบโต และเลือกเรียนรู้สิ่งที่สอดคล้องกับทิศทางชีวิต แม้วันละไม่กี่นาทีก็เพียงพอจะค่อยๆ เปลี่ยนโครงสร้างความคิดได้ ความทรงพลังของการเรียนรู้เล็กๆ อยู่ตรงที่มันไม่รู้สึกหนัก คุณไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเร่ง และไม่ต้องกดดันตัวเอง แต่เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะสะสมกลายเป็นคลังความคิดใหม่ ที่คุณหยิบมาใช้โดยไม่รู้ตัว วันหนึ่งคุณจะตอบสนองต่อปัญหาได้ดีขึ้น ใจเย็นขึ้น และมองเห็นทางเลือกที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน การเปลี่ยนความคิดไม่ได้เกิดจากประโยคเดียวหรือหนังสือเล่มเดียว แต่มาจากการย้ำเตือนตัวเองด้วยเนื้อหาที่ถูกต้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนมันกลายเป็นเสียงภายในใหม่ เสียงที่ไม่ตื่นตระหนกง่าย ไม่ดูถูกตัวเอง และไม่ยอมแพ้เร็วเหมือนเดิม และเมื่อเสียงภายในเปลี่ยน ชีวิตภายนอกก็เริ่มขยับตามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่มีใครเห็นกระบวนการนี้ เพราะมันเกิดขึ้นในความเงียบ คุณนั่งฟังอ่าน หรือเรียนรู้คนเดียว ไม่มีใครปรบมือ ไม่มีใครชม และไม่มีใครรู้ว่าสมองของคุณกำลังถูกอัปเกรด แต่วันหนึ่งเมื่อการตัดสินใจของคุณนิ่งขึ้น ชัดขึ้น และแม่นยำขึ้น คนรอบข้างจะรู้สึกได้ว่าคุณเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ว่าอะไรคือจุดเริ่มต้น สุดท้ายการเติมสิ่งดีๆ ให้สมองทุกวัน คือการเลือกอนาคตของตัวเองอย่างเงียบๆ เพราะสิ่งที่คุณเลือกเสพวันนี้จะกลายเป็นความคิดในวันพรุ่งนี้ ความคิดจะกลายเป็นการตัดสินใจ และการตัดสินใจเหล่านั้นจะค่อยๆ สร้างชีวิตที่คุณกำลังเดินเข้าไปหา โดยที่ไม่มีใครเห็นขั้นตอน แต่คุณจะเป็นคนเดียวที่รู้ว่าทุกอย่างเริ่มจากการเลือกเล็กๆ ในแต่ละวันเท่านั้น ข้อที่ 6 การดูแลร่างกายแบบไม่ต้องโชว์ไม่ต้องอวด คือรูปแบบของวินัยที่บริสุทธิ์ที่สุด เพราะมันคือการทำสิ่งสำคัญโดยไม่ต้องการคำชม โลกทุกวันนี้ทำให้สุขภาพกลายเป็นภาพลักษณ์กลายเป็นตัวเลข และกลายเป็นการแข่งขัน ใครออกกำลังกายหนักกว่า ใครผอมกว่า ใครดูดีในสายตาคนอื่นมากกว่า แต่การดูแลร่างกายแบบเงียบๆ คือการเลือกไม่เล่นเกมนั้น และเลือกดูแลร่างกาย เพราะมันคือบ้านหลังเดียวที่คุณต้องอยู่ไปตลอดชีวิต การกินให้ดีขึ้น นอนไม่ดึกเกินไป และขยับร่างกายอย่างสม่ำเสมอ ฟังดูเหมือนเรื่องพื้นฐานจนไม่น่าตื่นเต้น แต่ความจริงคือ ชีวิตของคนจำนวนมากพังลงจากการละเลยสิ่งพื้นฐานเหล่านี้ การไม่มีแรงไม่ได้มาจากการขาดแรงบันดาลใจ แต่มาจากร่างกายที่ไม่ได้รับการดูแลอย่างที่ควรจะเป็น เมื่อร่างกายอ่อนล้าสมองก็อ่อนล้าตาม และการตัดสินใจในชีวิตก็จะผิดพลาดมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว การดูแลร่างกายแบบไม่โชว์ คือการลงทุนระยะยาวที่ไม่มีใครเห็นผลทันที คุณอาจไม่ดูเปลี่ยนในสายตาคนอื่นในช่วงแรก แต่ภายในคุณกำลังสร้างพลังสำรองที่สำคัญที่สุด พลังที่ทำให้คุณตื่นเช้าได้โดยไม่ฝืน พลังที่ทำให้คุณมีสมาธิทำงานได้นานขึ้น และพลังที่ทำให้คุณรับมือกับความเครียดได้ดีขึ้นโดยไม่แตกง่ายเหมือนเดิม สุขภาพที่ดีคือความได้เปรียบที่เงียบที่สุด เพราะมันไม่ส่งเสียง แต่มันอยู่กับคุณทุกการตัดสินใจ ในวันที่ต้องเลือกเส้นทางยาก ในวันที่ต้องอดทนมากกว่าปกติ และในวันที่คนรอบข้างเริ่มหมดแรง สุขภาพจะเป็นสิ่งเดียวที่พาคุณไปต่อได้ โดยไม่ต้องมีใครช่วยแบก คนที่ดูแลร่างกายอย่างสม่ำเสมอมักจะนิ่งขึ้น ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีปัญหา แต่เพราะร่างกายของเขารับมือกับปัญหาได้ดีกว่า การนอนพอทำให้สมองไม่ตื่นตระหนกง่าย การกินดีทำให้อารมณ์ไม่แกว่ง และการขยับร่างกายทำให้ความเครียดไม่สะสมจนล้นออกมา สิ่งเหล่านี้ไม่ค่อยมีใครพูดถึง แต่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตอย่างลึกซึ้ง ไม่มีใครเห็นวันที่คุณเลือกกินให้พอดีแทนที่จะตามใจปาก ไม่มีใครรู้ว่าคุณเลือกเข้านอน ทั้งที่ยังทำอะไรต่อได้ และไม่มีใครรับรู้ว่าคุณขยับร่างกายทั้งที่ไม่มีแรงจูงใจ แต่การเลือกเล็ก ๆ เหล่านี้กำลังค่อยๆ เปลี่ยนคุณ เป็นคนที่อึดกว่า แข็งแรงกว่า และพร้อมกว่าในระยะยาว สุดท้ายการดูแลร่างกายแบบเงียบๆ ไม่ได้ทำให้คุณดูเหนือกว่าใคร แต่มันทำให้คุณไม่แพ้ชีวิตง่ายๆ และในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ความเร่ง และความกดดัน คนที่มีแรงยืนระยะ คือคนที่ไปได้ไกลที่สุด และคนแบบนั้นมักเป็นคนที่ลงทุนกับสุขภาพอย่างเงียบๆ มาตั้งแต่ต้น โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง ข้อที่ 7 การทบทวนตัวเองอย่างสม่ำเสมอ คือบทสนทนาที่ซื่อสัตย์ที่สุดในชีวิต เพราะไม่มีใครโกหกคุณได้มากเท่ากับตัวคุณเอง และไม่มีใครพาคุณหลงทางได้ง่ายเท่ากับการไม่เคยหยุดถามตัวเองเลย ชีวิตของคนจำนวนมากไม่ได้พังเพราะตัดสินใจผิดครั้งเดียว แต่พังเพราะเดินถูกทางผิดเป็นเวลานาน โดยไม่เคยหยุดตั้งคำถามว่ากำลังเดินไปไหน โลกภายนอกเต็มไปด้วยเสียงที่บอกคุณว่าควรเป็นอะไร ควรรีบแค่ไหน และควรสำเร็จแบบใคร เสียงเหล่านั้นดังจนบางครั้งคุณไม่ได้ยินเสียงของตัวเอง การทบทวนตัวเองคือการปิดเสียงโลกชั่วคราว แล้วเปิดเสียงภายในขึ้นมาใหม่ เพื่อฟังให้ชัดว่าคุณยังซื่อสัตย์กับชีวิตที่อยากมีอยู่หรือไม่ การเลือกเวลาสงบๆมานั่งกับตัวเอง ไม่จำเป็นต้องใช้เวลานาน แค่ไม่กี่นาทีที่คุณไม่หนีความคิด ไม่กลบความรู้สึก และไม่รีบหาคำตอบสวยๆก็เพียงพอแล้วคำถามง่ายๆอย่าง วันนี้สิ่งที่ทำพาเราเข้าใกล้หรือไกลจากชีวิตที่อยากมี หรือสิ่งไหนที่ควรหยุด เพราะมันกำลังดึงพลังเราออกไปมากเกินไป คำถามเหล่านี้อาจไม่สบายใจ แต่ซื่อสัตย์และความซื่อสัตย์นี่แหละที่ทำให้ชีวิตไม่หลงทาง คนที่ไม่เคยทบทวนตัวเอง มักใช้ชีวิตไปตามแรงเฉื่อย ทำสิ่งเดิมเพราะเคยทำ เลือกทางเดิมเพราะคนอื่นเลือก และทนอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่เพราะกลัวการเปลี่ยนแปลง แต่คนที่กล้าหยุดเงียบเพื่อทบทวนจะเริ่มเห็นชัดว่าอะไรคือภาระที่ไม่จำเป็น และอะไรคือสิ่งที่ควรโฟกัสจริง ๆ การทบทวนตัวเองอย่างสม่ำเสมอยังช่วยให้คุณยอมรับความผิดพลาดได้เร็วขึ้น เพราะแทนที่จะปล่อยให้มันสะสมจนแก้ยาก คุณเลือกเผชิญหน้ากับมันตั้งแต่ยังเล็ก การยอมรับว่าบางอย่างไม่ work ไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว แต่มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังเติบโต และกล้าพอจะปรับทิศทางก่อนจะหลงลึกเกินไป ในโลกที่ทุกอย่างเร่งให้คุณไปต่อ การหยุดอาจดูเหมือนการถอย แต่ความจริงแล้วมันคือการปรับเข็มทิศ คนที่ไปได้ไกลไม่ใช่คนที่เดินเร็วที่สุด แต่คือคนที่รู้ว่าควรหยุดตรงไหน เพื่อไม่ให้เดินผิดทางนานเกินไป สุดท้าย การทบทวนตัวเองคือการรักษาความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดในชีวิต นั่นคือความสัมพันธ์กับตัวเอง เมื่อคุณรู้จักฟังตัวเอง เคารพความรู้สึกของตัวเอง และกล้าปรับเมื่อจำเป็น คุณจะไม่ต้องวิ่งตามเสียงรอบข้างอีกต่อไป และแม้โลกจะดังแค่ไหน คุณก็จะยังเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง เพราะคุณรู้ดีว่ากำลังเดินไปทางไหน และทำไมถึงเลือกทางนี้ ข้อที่ 8 การคบคนน้อยลงแต่เลือกให้ดีขึ้น คือการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตอย่างเงียบที่สุด เพราะความสัมพันธ์ไม่ได้แค่เติมเต็มหัวใจ แต่มันกำหนดทิศทางชีวิตโดยที่คุณแทบไม่รู้ตัว คนจำนวนมากเหนื่อยไม่ใช่เพราะงานหนัก แต่เพราะอยู่ท่ามกลางความสัมพันธ์ที่ต้องอธิบายต้องระวัง และต้องฝืนเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่ เมื่อคุณเริ่มลดความสัมพันธ์ที่ดึงพลังออกจากชีวิต คุณอาจรู้สึกโดดเดี่ยวในช่วงแรก เพราะความคุ้นเคยกับคนเยอะไม่ได้เท่ากับความสงบ แต่พอคุณได้สัมผัสความเงียบที่ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องแข่งขัน และไม่ต้องปกป้องตัวเอง คุณจะเริ่มเข้าใจว่าความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกต้องพยายามตลอดเวลา แต่มันทำให้คุณเป็นตัวเองได้โดยไม่รู้สึกผิด การเลือกคบคนให้ดีขึ้นไม่ได้หมายถึงการตัดทุกคนออกจากชีวิต แต่มันคือการเลือกอยู่ใกล้คนที่เคารพขอบเขต เข้าใจจังหวะชีวิต และไม่เร่งให้คุณเป็นในสิ่งที่คุณยังไม่พร้อม คนแบบนี้อาจมีไม่กี่คน แต่พลังที่เขาให้คุณ มีค่ามากกว่าการอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมาก ที่ทำให้คุณรู้สึกเล็กลง ความสัมพันธ์ที่สงบคือพื้นที่ปลอดภัยที่ทำให้คุณเติบโตได้จริง เพราะเมื่อคุณไม่ต้องใช้พลังไปกับการรับมืออารมณ์ ดราม่า หรือการเปรียบเทียบ คุณจะมีสมาธิพอจะโฟกัสกับชีวิตของตัวเอง การสร้างตัวแบบเงียบๆ ต้องการพื้นที่แบบนี้ พื้นที่ที่คุณไม่ถูกดึงออกจากเส้นทางด้วยเสียงรบกวนจากคนอื่น คนที่เลือกคบคนน้อยลงมักไม่ได้เกลียดสังคม แต่เข้าใจคุณค่าของพลังชีวิตมากขึ้น เขาเริ่มรู้ว่าไม่จำเป็นต้องอยู่ทุกวง ไม่จำเป็นต้องตอบทุกแชท และไม่จำเป็นต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ทำให้เขาเหนื่อยซ้ำๆ เพราะพลังที่เสียไปกับคนที่ไม่ใช่ คือพลังที่ควรถูกใช้สร้างชีวิตของตัวเอง เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะสังเกตเห็นว่าชีวิตคุณนิ่งขึ้น การตัดสินใจชัดขึ้น และอารมณ์เสถียรมากขึ้น ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนงานหรือรายได้ แต่เกิดจากการเปลี่ยนคนรอบตัว ความสงบในความสัมพันธ์ทำให้คุณได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้น และเสียงนั้นจะพาคุณไปในทิศทางที่เหมาะกับคุณมากกว่าเดิม สุดท้าย การคบคนน้อยลงแต่เลือกให้ดีขึ้น ไม่ได้ทำให้ชีวิตแคบลง แต่มันทำให้ชีวิตลึกขึ้น และในโลกที่เสียงดังเกินไป คนที่มีพื้นที่เงียบให้ตัวเอง คือคนที่มีโอกาสเติบโตอย่างแท้จริง เพราะความสงบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือดินดี ที่ทำให้ชีวิตงอกงามได้อย่างยั่งยืน ข้อที่ 9 การทำงานหนักในวันที่ไม่มีใครเห็น คือบททดสอบที่แท้จริงของการสร้างตัวแบบเงียบๆ เพราะมันคือช่วงเวลาที่ไม่มีแรงเสริมจากภายนอก ไม่มีคำชม ไม่มีคนรอดูความสำเร็จ และไม่มีใครคอยยืนยันว่าคุณกำลังมาถูกทาง ทุกอย่างเงียบจนคุณได้ยินแค่เสียงความสงสัยของตัวเอง และนั่นแหละคือจุดที่คนส่วนใหญ่หยุด คนจำนวนมากพร้อมจะทุ่มเท เมื่อมีคนเห็น เมื่อมีคนจับตา และเมื่อมีความคาดหวังจากภายนอก แต่พลังแบบนั้นอยู่ได้ไม่นาน เพราะมันไม่ได้มาจากภายใน การทำงานในวันที่ไม่มีใครเห็น คือการทำงานโดยไม่พึ่งสายตาคนอื่น เป็นการพิสูจน์ว่าคุณไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยคำชม แต่ขับเคลื่อนด้วยความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง ช่วงเวลานี้มักเงียบจนเจ็บ ไม่มีสัญญาณว่ากำลังคืบหน้า ไม่มีตัวเลขที่พุ่งขึ้น ไม่มีเสียงยืนยันว่าคุณกำลังทำถูกต้อง มีแค่ความซ้ำ ความน่าเบื่อ และความรู้สึกว่าทำไปก็ไม่มีใครสนใจ แต่ความจริงที่สำคัญคือความได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต มักถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาที่ดูเหมือนไม่มีค่าแบบนี้ การทำงานหนักโดยไม่มีคนเห็นคือการสะสมความแข็งแรงภายใน คุณกำลังสร้างมาตรฐานให้ตัวเอง ว่าต่อให้ไม่มีใครดู คุณก็ยังทำ ต่อให้ไม่มีรางวัล คุณก็ยังไม่หยุด และมาตรฐานนี้จะติดตัวคุณไปทุกที่ เมื่อคุณมีโอกาสจริง ๆ เมื่อไฟส่องมาที่คุณ คุณจะพร้อมกว่าคนที่เคยทำเฉพาะตอนมีคนดู คนที่ทำงานในเงามืดมักไม่รีบร้อน เพราะเขาไม่ได้แข่งกับใคร เขาแข่งกับเวอร์ชั่นเก่าของตัวเองทุกวัน และการชนะเล็กๆ ซ้ำๆแบบนี้จะค่อยๆ เปลี่ยนเขาเป็นคนที่อึดกว่า มีวินัยกว่า และทนต่อแรงกดดันได้มากกว่า โดยที่คนอื่นไม่รู้เลยว่ามันเริ่มจากตรงไหน หลายคนเลิกไม่ใช่เพราะไม่เก่ง แต่เพราะทนความเงียบไม่ไหว ทนไม่ได้กับการที่ความพยายามยังไม่ให้ผลลัพธ์ และทนไม่ได้กับความรู้สึกว่าตัวเองกำลังเดินอยู่คนเดียว แต่ถ้าคุณผ่านช่วงนี้ไปได้คุณจะเข้าใจว่าความเงียบไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือพื้นที่ฝึกความแข็งแรงของใจ วันหนึ่งเมื่อผลลัพธ์เริ่มปรากฏ คนจะเห็นแค่ปลายทาง เห็นแค่ความสำเร็จ และอาจเรียกมันว่าโชค แต่คุณจะรู้ดีว่าไม่มีอะไรในนั้นที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกอย่างถูกสร้างขึ้นจากวันที่คุณทำงานต่อ ทั้งที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครสนใจ และไม่มีอะไรรับประกันเลยว่าจะสำเร็จหรือไม่ สุดท้าย การทำงานหนักในวันที่ไม่มีใครเห็น คือการสร้างรากฐานที่ลึกที่สุด เพราะชีวิตไม่ได้เปลี่ยนในวันที่คนอื่นเริ่มมองเห็นคุณ แต่มันเปลี่ยนตั้งแต่วันที่คุณไม่ยอมทิ้งตัวเอง แม้จะไม่มีใครเห็นก็ตาม และคนที่ไม่ทิ้งตัวเองในวันที่เงียบที่สุด คือคนที่ไปได้ไกลที่สุดในวันที่โลกเริ่มส่งเสียงให้เขาเอง ข้อที่ 10 ความอดทนระยะยาวโดยไม่เร่งผลลัพธ์คือหัวใจสุดท้ายของการสร้างตัวแบบเงียบๆ และเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในโลกที่ทุกอย่างถูกเร่งให้เร็ว วัดผลไว และต้องเห็นผลทันตา เราถูกสอนให้เชื่อว่าถ้าไม่เห็นผลเร็ว แปลว่าทำผิด แต่ความจริงคือ สิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิต มักต้องใช้เวลา และเวลานั้นไม่สามารถเร่งได้ด้วยความกดดัน คนจำนวนมากเริ่มต้นด้วยพลังที่สูงแต่หยุดกลางทางเพราะผลลัพธ์ยังไม่มา พวกเขาไม่ได้ล้มเหลวเพราะไม่เก่งพอ แต่เพราะใจร้อนเกินไป ความอดทนระยะยาวไม่ใช่การฝืนทนแบบเจ็บปวด แต่คือการเข้าใจว่าทุกกระบวนการมีจังหวะของมันและหน้าที่ของคุณ ไม่ใช่เร่งผลลัพธ์ แต่คือการรักษาความสม่ำเสมอ การไม่เร่งผลลัพธ์ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีเป้าหมาย แต่มันคือการไม่ปล่อยให้ตัวเลข เสียงรอบข้าง หรือการเปรียบเทียบ มากำหนดคุณค่าของสิ่งที่คุณกำลังทำ คุณยังลงมือทุกวัน ยังพัฒนาและยังปรับปรุง แต่คุณไม่ใช้ความก้าวหน้าของคนอื่น มาเป็นไม้บรรทัดวัดชีวิตตัวเอง ความอดทนระยะยาวคือการเชื่อมั่นในกระบวนการ แม้ในวันที่ยังไม่เห็นอะไรชัดเจน เป็นการตื่นขึ้นมาทำในสิ่งเดิม ด้วยความตั้งใจที่นิ่งขึ้น ไม่ตื่นเต้นเกินไป และไม่สิ้นหวังเกินไป คุณเริ่มเข้าใจว่าความก้าวหน้าที่แท้จริง มักซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ ที่คนส่วนใหญ่มองข้าม คนที่อดทนได้ยาวมักไม่หมดไฟง่าย เพราะเขาไม่ได้ผูกความสุขไว้กับผลลัพธ์ระยะสั้น เขาเรียนรู้ที่จะเคารพการเติบโตแบบช้าๆ และเข้าใจว่าทุกวันที่ยังทำต่อ คือชัยชนะรูปแบบหนึ่ง และชัยชนะเล็กๆ เหล่านี้ จะสะสมกลายเป็นความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาว โลกจะพยายามเร่งคุณตลอดเวลา จะมีคนบอกให้รีบ เปลี่ยน เปรียบเทียบ และสงสัยในเส้นทางที่คุณเลือก แต่ความอดทนระยะยาวคือการยืนนิ่งท่ามกลางเสียงเหล่านั้น โดยไม่ต้องเถียงและไม่ต้องพิสูจน์ คุณปล่อยให้เวลาเป็นคนตอบแทนคุณเอง วันหนึ่งเมื่อคุณมองย้อนกลับมา คุณจะเห็นว่าสิ่งที่พาคุณมาถึงตรงนี้ ไม่ใช่ความเร็ว ไม่ใช่โชค และไม่ใช่แรงกระตุ้นชั่วคราว แต่คือการไม่หยุดในวันที่ยังไม่มีอะไรให้ดีใจ ความสม่ำเสมอที่เงียบ และความอดทนที่ไม่มีใครเห็น สุดท้าย ความอดทนระยะยาวโดยไม่เร่งผลลัพธ์ ไม่ได้ทำให้คุณช้ากว่าคนอื่น แต่มันทำให้คุณไปได้ไกลกว่า เพราะในขณะที่หลายคนหยุดไปกลางทาง คุณยังคงเดินต่ออย่างนิ่ง มั่นคงและไม่หลงทิศ และเมื่อผลลัพธ์มาถึงมันจะไม่ใช่แค่ความสำเร็จ แต่จะเป็นชีวิตที่คุณสร้างขึ้นมาเองทีละวัน โดยไม่ต้องเร่งและไม่ต้องอวดเลย ทั้งหมดที่คุณได้ฟังมา ไม่ใช่วิธีลัด ไม่ใช่เคล็ดลับๆ และไม่ใช่สูตรสำเร็จสำหรับคนพิเศษ แต่มันคือสิ่งธรรมดาที่คนธรรมดาสามารถทำได้ ถ้ามีความตั้งใจมากพอ การสร้างตัวแบบเงียบๆไม่ได้ทำให้คุณโดดเด่นในทันที แต่มันจะทำให้คุณแข็งแรงจากข้างใน และความแข็งแรงนั้นจะค่อยๆเปลี่ยนชีวิตคุณโดยไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ บางทีการเปลี่ยนชีวิตอาจไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการเปลี่ยนโลก แต่อาจเริ่มจากการตื่นเช้าขึ้นนิดหนึ่ง คิดให้ลึกขึ้นหน่อย ใช้ชีวิตให้ช้าลงเล็กน้อย และซื่อสัตย์กับเส้นทางของตัวเองมากขึ้น วันหนึ่งเมื่อคุณมองย้อนกลับมา คุณจะเห็นว่าความเงียบในวันนี้ คือรากฐานของความมั่นคงในวันข้างหน้า ถ้าคุณกำลังเดินเส้นทางนี้อยู่ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเปรียบเทียบ และไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ ขอแค่ทำต่อไปอย่างเงียบๆ เพราะชีวิตที่เปลี่ยนจริง มักเปลี่ยนจากด้านใน และมักไม่มีเสียงดังในตอนเริ่มต้น ถ้า podcast ตอนนี้ช่วยให้คุณหยุดคิด ทบทวน หรือรู้สึกมีกำลังใจขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย นั่นคือคุณค่าเดียวที่เราตั้งใจส่งมาถึงคุณ ฝากกดติดตาม podcast นี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดบทสนทนาเงียบๆ ที่อาจเปลี่ยนวิธีคิด และเปลี่ยนชีวิตคุณในวันข้างหน้า ขอบคุณที่ใช้เวลาฟังจนจบ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ